กล่าวถึงท่านเงิน กล่าวถึงท่านเงินนะครับเซตที่จะเอาไปสู้ด่าน25คือ เซตเดียวกับ15นะครับผมมันคือเซตเดียวกันเลยนะ15ใครคงงงนะ ดูว่าเซตนี้ทำงานไงเดี๋ยวก็รู้ครับ เดี๋ยวก็รู้ว่าทำยังไง ธนาคาร สูตรจะไม่คล้ายกันนิดนึงครับ สูตรจะไม่คล้ายกันแต่ตัวละครจะคล้ายกันตาม ธนาคารบอกว่าเซตนี้15กับ25ขาดแน่นอนครับ จะซ้ำนิดนึงนะเพราะว่ามันมี นะครับผมรอฟาร์มธนาคารก่อน ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงท่านนะไม่ต้องห่วงท่านครับผม รออัพธนาคารไปก่อนได้เลยให้มันได้เลเวล เยอะๆนะครับประมาณเท่าไหร่ก็ได้ รอไอ้สองนักดาบนี่มันเข้ามาครับ เราจะสมแล้วเราก็ทำการ พอมาใกล้ฐานปุ๊บเดี๋ยวเราก็ทำการใส่ชั้นแล้วมันเชนเทเลอร์มาได้เลยชั้นเทเลอร์ เทเลอร์ออกมา แล้วก็อัพธนาคารขั้นหนึ่ง เราก็ส่ง ปาตันเทเลอร์ออกไป สปีดเทเลอร์ไปด้วยครับผม ตามไปเยอะนะตามไป ฮัมเมอร์เทเลอร์ ส่งตรงนี้ไปได้นะครับส่งตัวยืดไปก่อนแล้วตัวเรามีที่หลัง เน็ตต้องมาด้วยครับเน็ตต้องมาด้วยอย่าลืม แนะนำว่าส่ง ตัวเลยครับ ส่งตัวอะไรก็ได้ที่เรามี ถ้าใครคิดว่าแนวหน้า ใช้ฮันเทเลอร์ตัวหนึ่งเอาไม่อยู่ ผมแนะนำมาส่ง2ตัวได้เลยครับ มันยื้อไหวแล้วล่ะ ตัวเดียวมันเอาไม่อยู่แล้วครับมันต้อง2ตัวขึ้น นะ แล้วก็ค่อยๆส่งไปครับ ส่งไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ไปไม่หยุดครับผมส่งให้เยอะๆเลย แนะนำไม่ส่งเยอะใครเร็วไม่น้อยก็ส่งเทเลอร์ไปเยอะก็ได้นะ เอาเป็นตัวดันกองทัพอะไรเงี้ย เอาเป็นตัวดันทำให้เราผ่านได้ง่ายขึ้น แล้วแรกตายละ พอดันมาถึงกองทัพเขาได้แล้วก็ไม่ต้องห่วงครับปิดแอปเกมครับ อย่างนี้ที่แดงมาก็แพ้แล้วครับ คลิปวิดีโอนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดี